น่าเอ็นดู น้องเกล จุ๊บเหม่ง พี่พายุ มีความเลี้ยงดูพี่แทนแม่ชมได้แล้ว เป็นอีกหนึ่งครอบครัวหรรษาขวัญใจแฟนคลับสำหรับสามพี่น้องแห่งบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ อย่างน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องเกลทายาทของซุปตาตัวแม่ชมพู่อารยาที่ในตอนนี้ กำลังน่ารักน่าเอ็นดูและมีความรักใคร่กันเป็นอย่างดี ล่าสุดทาง IG ที่มีชื่อว่า polyplus_yard_ไหได้มีการออกมาเผยโมเมนต์สุดอบอุ่นระหว่างน้องเกล และพี่ชายพายุซึ่งในคลิปจะเห็นได้ว่าน้องเกลนั่งจุ๊บเหม่งของพี่ชายอย่างละมุน อีกทั้งยังมีการป้อนข้าวให้พี่อีกด้วยฉายแววความเลี้ยงดูพี่ชายแทนแม่ชมได้แล้วหลังจากที่โมเมนต์ ดังกล่าวเผยแพร่ออกมาก็มีบรรดาชาวเน็ตเข้ามาเอ็นดูความน่ารักของสองพี่น้องเป็นจำนวนมากว่าแล้วเราไปชมภาพและคลิปพร้อมๆกันได้เลย